ขอบพระคุณ ในความรักเมตตา พระบิดา เบื้องบนประทาน ขอบพระคุณ สิ่งที่ทรงบันดาลมาเนิ่นนานด้วยรักการุณ ขอบพระคุณ ในภารการงานการผ่อนพักเมื่อยามสายัน ขอบพระคุณ ในความรักผูกพันของประทานอันดีทั้งปวง ทางขวากน้ำหรือหนทางปลอดภัยทางอ่อนแอ หรือใจมั่นคง มืดมนมองหรือสว่างดำรง ทุกข์หรือสุข จงขอบพระคุณ ความเจ็บปวดหรือยินดีปรีดา ตลอดมา พระองค์ทรงนำ พระวาจา มีค่าประเสริฐล้ำเป็นสว่างส่องทางดำเนิน ขอบพระคุณ ความเรื่องรื่นชื่นบานทางอาหารเลี้ยงชีพดำรง ขอบพระคุณ ความสัมพันธ์ยืนยงทรงบำรุง วิญญาณเปรมปรี ขอบพระคุณ ในยามเศร้าโศกาสุขหันษา ชื่นชมยินดี ขอบพระคุณ หวังใจในวัน นี้ชั่วชีวิตตราบนิรันดร ขอบพระคุณ ในยามเศร้าโศกาสุขหันษา ชื่นชมยินดี ขอบพระคุณ หวังใจในวัน นี้ ชั่วชีวิตตราบนิรันดร
ครับพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้นะครับ ปรากฏอยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 17 ข้อ 20 นะครับ มัทธิวบทที่ 17 ข้อ 20 นะครับ เราจะอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะครับ 1 2 3 พระเยซูตรัสตอบเขาว่า เพราะเหตุพวกท่านมีความเชื่อน้อย ด้วยเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ถ้าท่านมีความเชื่อเท่าเมล็ดพืชเมล็ดหนึ่ง ท่านจะสั่งภูเขานี้ว่า จงเลื่อนจากที่นี่ไปที่โน่น มันก็จะเลื่อน สิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งท่านทำไม่ได้จะไม่มีเลย ครับเช้าวันนี้เราจะรับฟังพระวจนะของพระเจ้าผ่านทางศาสนาจารย์ดร.สุรศักดิ์ กิติเรืองแสงขอเรียนเชิญครับ
ครับขอพระคุณและสันติสุขของพระเจ้านะครับดำรงกับท่านทั้งหลายนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ในห้องประชุมหรือ จะอยู่ในสถานที่ใดก็ตามนะครับเราพูดถึงว่าพระเจ้าได้ทรงเป็น พระเจ้าแห่งความจริงนะครับเรานมัสการพระองค์ไม่ว่าที่ใด นมัสการพระองค์ด้วยจิตวิญญาณและความจริงเราก็เห็นพระพรของพระเจ้าร่วมกันในชีวิตนะครับ ในเช้าวันนี้อยากจะนำท่านทั้งหลายได้คิดถึงหัวข้อ <coughs> ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องหนึ่งคือภูเขาแห่งชีวิต นะครับอย่างเมื่อสักครู่ที่เราได้ดูไปในพระคัมภีร์นะครับเรามีเวอร์ชันที่อาจจะแตกต่างกันไม่เป็นไร แต่จะมีความใกล้เคียงในถ้อยคำต่างๆ ถ้าพี่น้องมีโอกาสได้เห็นนะครับที่ผมเน้นได้บางตัวนะครับก็จะเห็นบางอย่าง ที่เป็นข้อความที่สำคัญนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดเมื่อเราพูดถึงภูเขา เราคิดถึงอะไร นะครับภูเขาจริงๆมันมีอะไรหลากหลายด้วยกันแต่เมื่อ เรามองภาพที่มาจากถ้อยคำของพระเจ้า นะครับเวลาที่เราพูดถึงภูเขาส่วนใหญ่เราจะมองถึงมันเป็นเรื่องของ ในมุมมองของชีวิตก็จะมองถึงอุปสรรคที่อยู่ข้างหน้า นะครับบางครั้งเรามีความรู้สึกว่ามันมีอุปสรรคมากมาย ที่เกิดขึ้นในชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่ง นะครับสิ่งที่กำลังเริ่มเกิดขึ้นเรากำลังอยู่ใน โลกแบบยุคใหม่ที่เป็น new normal มันจะกลายเป็นเรื่องที่ ความใกล้ชิดมันก็จะเริ่มมีบางอย่างที่แตกต่างไปจากเดิม ภูเขาบางคนเป็นปัญหาที่ทุกคนต้องเผชิญ นะครับมันมีปัญหาอยู่ตลอดเวลาในชีวิตของเราทั้งหลาย ในทุกวันนี้เมื่อเราพูดถึงภูเขามันเหมือนกับเราแบกภาระ นะครับมันแบกภาระต่างๆทั้งหลายที่เราไม่รู้ว่าเราจะแบกไปขนาดไหนและบางครั้งภูเขาก็เปรียบเหมือนขวากหนามนะครับที่ต้อง ฟันฝ่าออกไป เรื่องราวเหล่านี้น่าสนใจนะครับในเช้าวันนี้ที่อยากจะ หนุนใจท่านทั้งหลายด้วยถ้อยคำของพระเจ้าแล้วก็ สิ่งที่พระเจ้าได้สอนกับเรานะครับ ผมให้ความเข้าใจเรา3ประการว่าภูเขาแห่งชีวิตเนี่ยนะครับ มีอะไรที่สอนกับเราบ้าง นะครับ อย่างแรก นะครับมันเป็นเรื่องท้าทาย นะครับสิ่งที่สำคัญในคำที่พระองค์ว่าจะสั่งภูเขานี้ มันเป็นความรู้สึกบางอย่างที่เป็นอยู่ในชีวิตของเราทั้งหลายเมื่อเรามองถึงความท้าทายที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา นะครับยิ่งในเวลาที่เราเป็นหนุ่มในเวลาที่เราเป็น คนที่มีพลัง บางคนมองว่าภูเขานะครับ ฟลุกไม่ไป โอเค เลย บางคนมองว่าภูเขานั้นเป็นเรื่องท้าทายนะครับ บางคนก็มองว่าอยากจะปีนภูเขานั้น มีคนพูดว่าวิวที่สวยที่สุดมักจะอยู่ที่จุดที่คุณปีนไปได้ยากที่สุด มันก็เป็นปัญหาหนึ่งตัวเมื่อเวลาที่เราจะมองถึงวิถีชีวิตของเรา หมายความว่าเราจะ มองไปในเรื่องราวที่มันยากที่สุดในชีวิตของเราทั้งหลาย มันก็เป็นสิ่งที่ท้าทายจริงๆนะครับในโลกเราทุกวันนี้นะครับมีเรื่องมากมายที่กำลังท้าทายเราอยู่ เรากำลังเปลี่ยนวิถีชีวิตของเราใหม่ นะครับเรากำลังสู่ New Normal ใหม่และความรู้สึกบางอย่างที่เป็นอยู่ ถ้าเราไปถึงบนสูงสุดของภูเขา เราจะมีความรู้สึกบางอย่างที่มันเกิดขึ้น มันเป็นความประสบความสำเร็จเราเห็นวิว <coughs> ที่รู้สึกมันทำไมครับ มันจะโลงใจของเราชื่นชมในความรู้สึกว่า เราไปถึง บางทีนะครับเรามีความรู้สึกพลังกายพลังใจของเรานะครับมันเป็นรูปแบบที่กระตุ้นเราทั้งหลาย นะครับ หลาย ประมาณ 10-20 ปีก่อนนะครับถ้าขึ้นเขาเนี่ยผมไม่ค่อยมีปัญหา แต่ในทุกวันนี้ผมเริ่มมีปัญหามากขึ้นนะครับเมื่อเวลาที่เดินขึ้นนะครับนั่นคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น แต่ในช่วงเวลาที่เราไปถึงได้เนี่ยเรารู้สึกบางอย่างมันมีความภาคภูมิใจ ที่มันเป็นพลังสำหรับเรา จึงมีคนพูดว่าอย่ากลัวภูเขาสูง หรือระยะทางที่ยาวไกล แต่สิ่งที่น่ากลัวคือใจที่เราไร้ความมุ่งมั่น บางทีเราไปไม่ถึงครับใจที่ไม่มั่นคงเนี่ยเราไปไม่ถึงเพราะว่าเราคิดว่ามันคงทำไม่ได้ นะครับผมชอบคำหนึ่งของท่านโรเบิร์ตนะครับทีคิโยสกิ กล่าวไว้อย่างนี้ว่า ถ้าจะเป็นผู้ชนะ คุณจะเป็นผู้ชนะได้ถ้าได้แรงบันดาลใจจากความล้มเหลว ความล้มเหลวไม่ได้หมายความว่าคุณจะพ่ายแพ้ เพราะเนื่องจากไม่มีผู้ชนะคนไหนที่ไม่เคยล้มกรอบ แต่ คนทุกคนที่ชนะได้คือ ล้มแล้วลุกขึ้นมาต่างหาก มีคำพูดหนึ่งที่เกิดขึ้นเสมอนะครับที่ผมได้อ่านมาแล้วผมชอบมาก ถ้าล้ม7ครั้งต้องยืน8ครั้ง หมายความว่าเมื่อคุณล้มครั้งใดก็ตามที่คุณยืนขึ้นคุณล้มครั้งใดเมื่อตามที่คุณยืนขึ้นนี่คือความสำคัญที่เป็นอยู่ ผมเอาตัวอย่างของเด็กประถมคนหนึ่งนะครับที่เขาสอบตกในวิชาพละ ในห้องเนี่ยเขาเป็นคนที่ตัวเล็กที่สุดในอยู่ที่ห้องของเขา แล้วเวลาที่สอบพละที่มันกระโดดสูง <coughs> สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ เขาโดดไม่ผ่านตลอด ในที่สุดคุณครูก็ให้โอกาสสุดท้าย ในโอกาสสุดท้ายที่มีอยู่เนี่ย <coughs> ที่เขาจะสอบ สิ่งที่เขาได้คืออะไรครับเพื่อนเนี่ยอยู่ล้อมเขาหมดเลยเพราะว่าเนื่องจากเหลือเขาคนเดียวในห้อง นะครับแล้วก็เพื่อนทุกคนก็ตะโกนว่าเธอทำได้เธอมีแรงเธอต้องโดดได้คุณเธอเป็นลักษณะคือหนุนใจตลอดเวลา ในที่สุดเด็กคนนั้นนะครับก็ฮึดสู้ในท้ายที่สุดเขาก็กระโดดแล้วก็ผ่านได้ อันนี้คือลักษณะหนึ่งที่เกิดขึ้นในความรู้สึกของเรา เฮนรี่ฟอร์ดจึงกล่าวอย่างนี้ว่าถ้าคุณคิดว่าคุณทำได้คุณก็ทำได้ ถ้าคุณคิดว่าคุณทำไม่ได้คุณก็คิดถูกเช่นเดียวกันเพราะคุณทำไม่ได้อยู่แล้ว มันเป็นตรรกศาสตร์ อย่าคิดว่าเราทำไม่ได้ถ้าเรายังไม่ลงมือทำนั่นหมายความว่าอย่าคิดว่าคุณปีนภูเขาไม่ได้ ในขณะที่คุณยังไม่เคยที่จะลองเดินที่จะปีนมันดูนี่คือสิ่งที่อยากให้เราทั้งหลายได้เข้าใจ นะครับมันเป็นสิ่งที่น่าคิดทีเดียว นะครับโดยคำพูดของเคมมี่โนราได้กล่าวไว้ว่า อย่าเพิ่งยอมแพ้ เพราะว่าการเริ่มต้นเป็นสิ่งที่ยากที่สุดเสมอแต่เมื่อคุณไปถึงตรงนั้นได้คุณจะพบกับความสำเร็จในชีวิตของท่าน ประการที่สองน่าสนใจ นะครับภูเขาคืออะไร ปัญหาคืออะไรคือแรงผลักดันครับ พระคัมภีร์บอกว่าจงเลื่อนแล้วมันก็จะเลื่อนไปหมายความว่าอะไรครับมันเป็นสิ่งที่น่าคิดทีเดียว นะครับเพราะเนื่องจากบางทีเราเห็นว่ามันเป็นสิ่งท้าทายในเวลาเดียวกันบางคนมองภูเขาและอุปสรรคเป็นแรงกระตุ้น นะครับน่าคิดทีเดียวนะครับ มีเรื่องหนึ่งนะครับมีชายคนหนึ่งที่เขาปลูกบ้านของเขาเนี่ยนะครับอยู่ ใกล้กับริมผาและเป็นถนนต่างๆที่มีลานอยู่ตรงหน้าบ้าน วันหนึ่งนะครับมันก็เกิดเรื่องราวที่เกิดขึ้น เรื่องราวที่เกิดขึ้นคืออะไรครับมันมีหินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งนะครับที่ตกลงมาแล้วก็อยู่ตรงหน้าบ้านของเขา สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรครับมันเป็นอุปสรรคกับชายคนนี้มากมาย ในความรู้สึกของเขา นะครับเขาก็ขอพระเจ้าว่าพระเจ้าขอภูเขาเนี่ยหรือก้อนหินใหญ่เนี่ยมันเลื่อนออกไป สิ่งหนึ่งที่เตือนในใจของเขาคืออะไรครับ สิ่งหนึ่งที่เตือนในใจของเขาคือ พระเจ้าบอกไปผลักก้อนหินนั้นดูสินะครับ เขาเองนะครับก็มีความรู้สึกความเชื่อเขาก็ผลักก้อนหินนั้นอยู่ตลอดเวลาเช้าเย็นเช้าเย็น ว่าทุกวันเขาก็บ่นกับพระเจ้าว่าพระเจ้าทำไมมันไม่ออกไปจากชีวิตเลย นะครับภูเขานั้นก็ยังขวางทางผมอยู่แล้วผมจะทำอย่างไรเพราะเขาอยู่ในป่านะครับไม่มีใครช่วยเหลือเขา ในที่สุดเขาได้ยินพระสุรเสียงของพระเจ้าบอกอย่างนี้ว่า เราไม่เคยบอกเจ้าว่าเจ้าจะเอาภูเขานั้นออกไปได้ แต่ภูเขานั้นเป็นสิ่งที่เป็นกระตุ้นกับเจ้าเจ้าลองดูแขนของเจ้าสิ มันใหญ่ขึ้นไหม เจ้าลองดูขาของเจ้าสิมันใหญ่ขึ้นไหมเจ้าลองดูส่วนต่างๆของร่างกายเจ้าแข็งแรงขึ้นไหม บางครั้งนะครับสิ่งเหล่านี้ แม้ว่าก้อนหินนั้นไม่สามารถเลื่อนออกไป แต่เราได้รับสิ่งดีที่มาจากพระเจ้า มันเป็นเรื่องที่น่าคิดทีเดียวนะครับเราเชื่อฟังแล้วเราผลักดันโดยความเชื่อของเราเราวางใจในพระเจ้าแล้วพระเจ้าสอนเราในทุกอย่างครับท่านทั้งหลาย โจเอล ออสตินได้กล่าวไว้น่าสนใจเวลาที่เจอปัญหาให้จำไว้ว่าปัญหาไม่ได้มาเพื่อทำลายเรา แต่มาเพื่อให้เราแข็งแกร่งขึ้นทุกวันหรือมากขึ้น มันเป็นเรื่องที่น่าคิดครับท่านทั้งหลาย เมื่อเจอภูเขา คริสเตียนเราจะต้องทำอะไรครับผมชอบคำนี้มากคือ push push มีความหมายที่น่าสนใจ P U S H ทุกครั้งที่คุณมีโอกาสคุณมีปัญหา คุณต้อง push หรือผลักมัน P คือ pray U คือ until S คือ something happens อธิษฐานจนกว่าจะมีบางสิ่งเกิดขึ้น มันเป็นสิ่งที่ท้าทายเราจริงๆครับในทุกวันนี้เวลาที่เรา push อะไรต่างๆทั้งหลาย มันต้องเกิดการผลัก มันต้องมีพลังที่ออกไป มันเป็นตัวกระตุ้นเราครับท่านทั้งหลายครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ทุกอย่างดูเหมือนว่าไม่ถูกต้อง เราต้อง push เมื่อไหร่ก็ตามที่งานที่ทำคุณรู้สึกอ่อนล้าเราต้อง push pray until something happen เมื่อไหร่ก็ตาม ที่คนไม่ทำอย่างที่เราคิด แล้วเขาควรจะทำเราต้อง push อธิษฐานเพื่อเขา เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่มีเงินเลยในกระเป๋าแต่มีค่าใช้จ่ายต่างๆที่รอการชำระอยู่ เราต้อง push ต้องอธิษฐาน เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีคนไม่เข้าใจในชีวิตของคุณ คุณต้อง push อธิษฐาน pray until something happen น่าคิดทีเดียวครับท่านทั้งหลาย เกอเท่ได้กล่าวไว้น่าสนใจยิ่งมีอุปสรรคมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเข้าใกล้เป้าหมายมากเท่านั้น นะครับนี่คือความสำคัญที่เป็นอยู่ อุปสรรค ปัญหาภาระหนักขวากหนามในชีวิตทำให้กล้ามเนื้อ ฝ่ายวิญญาณของเราแข็งแกร่งขึ้นครับ ถ้าเรามองสิ่งเหล่านั้นว่าพระเจ้ากำลังให้เราผลักอะไรที่ออกไปแม้ว่าหินก้อนนั้นมันยังคงอยู่แต่เราพบถึงเรื่องราวที่สำคัญ พลังที่ทำให้เราเกิดความมั่นคงในชีวิตมากขึ้น มันเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญเพื่อเพิ่มขีดความสามารถและความเชื่อของเราทั้งหลาย ผมเชื่อนี่คือเรื่องที่น่าสนใจทีเดียวที่พระคัมภีร์ได้สอนกับเราที่พระองค์ได้พูดกับสาวกของพระองค์นะครับในเรื่องราวเหล่านี้ว่าสิ่งที่เขาเจออยู่ข้างหน้า สิ่งที่พระคัมภีร์กำลังสอนว่าอธิษฐานกับพระเจ้า พระคัมภีร์จึงใช้คำหนึ่งนะครับในประการที่3เรื่องนี้น่าคิดทีเดียวมันเป็นเรื่องของความไว้วางใจในพระเจ้า อันนึงเป็นแรงกระตุ้น นะครับอันนึงเป็นสิ่งที่ทำให้เราท้าทายเราและอันนึงก็กำลังแสดงถึงความวางใจในพระเจ้าของเรา นี่เป็นสิ่งที่น่าสนใจที่พระคัมภีร์ใช้คำว่าถ้าท่านมีความเชื่อ ถ้าท่านมีความเชื่อ สิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งท่านทำไม่ได้จะไม่มีเลย ความเชื่อ บางครั้งไม่ใช่เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะครับแต่แม้แต่ความเชื่อทั้งเมล็ดเล็กๆมันเป็นเรื่องที่สำคัญ มีคนพูดอย่างนี้ว่ากายภายนอกของเราชีวิตความหมายของชีวิตของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับการเปลี่ยนแปลงภายนอกของเรา แต่อยู่ที่ประสบการณ์ภายในจิตใจของเรา ความเชื่อมันต้องเริ่มต้นจากข้างใน นะครับมันเป็นเรื่องที่สำคัญที่ทำให้เราทั้งหลายได้เห็นถึงสิ่งที่พระเจ้าบอก ทำไมนี่คือความสำคัญที่เกิดขึ้นนะครับพระคัมภีร์กำลังสอนอะไรกับเราที่ผมอยากจะหนุนใจท่านทั้งหลาย บางครั้งเรามองที่ภูเขามากไป บางครั้งเรามองที่ปัญหามากเกินเราไม่ได้มองที่พระเจ้า ผู้ที่เคลื่อนภูเขานี้ได้ เรามองถึงสิ่งต่างๆว่าเราเห็นภูเขาเรามองบางครั้งเรามองว่าภูเขานั้นใหญ่กว่าผู้ที่สร้างภูเขานั้น ชีวิตมันจึงเต็มไปด้วยความเศร้า นะครับผมเชื่อนี่คือความสำคัญ เมื่อคุณมองที่ปัญหาคุณจะเจอแต่ปัญหามากมาย แต่เมื่อคุณลองมองความเป็นไปได้คุณจะเห็นโอกาสในนั้นเสมอ นั่นหมายความว่าเวลาที่เรามองไปยังพระเจ้า นะครับนั่นคือสิ่งหนึ่งที่เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นในคริสตจักรแห่งหนึ่ง นะครับคริสตจักรนี้เป็นอยู่ใน ต่างประเทศนะครับอยู่ในเมืองจีนนะครับด้านหลังของเขาเนี่ยมันเป็นภูเขาทั้งลูกเขาอยากจะขยายโบสถ์เพราะเนื่องจากมีคนเยอะมาก นะครับที่เริ่มเข้ามาในคริสตจักร ทุกคนก็บอกว่าถ้าภูเขาเลื่อนนี้มันเลื่อนไปได้เขาจะรู้สึกว่าพระเจ้าจะอวยพระพรในคริสตจักรของเขาเติบโตขึ้น ศิษยาภิบาลของเขาก็เริ่มท้าทายว่าคุณมีความเชื่อไหมล่ะ ความเชื่อคุณมีเท่าไหร่ ทุกคนก็บอกฉันมีความเชื่อมีความเชื่อมีความเชื่อเอาละ ท่านอาจารย์นี่ก็ท้าทายว่าเอาละวันนี้เรามาอธิษฐานกับพระเจ้า เราเริ่มต้นอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยความเชื่อที่เรามีอยู่ทุกวันเรามามีโอกาสมาที่โบสถ์ มาอธิษฐานแล้วบอกว่าขอพระเจ้าเลื่อนภูเขานี้ไป แล้วเราจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าขอพระเจ้าอย่ามองที่ภูเขามองที่พระเจ้าเป็นผู้เลื่อน ทุกคนอธิษฐานกับพระเจ้าแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันยังอยู่เหมือนเดิมอยู่ จะทำอย่างไร อาจารย์ก็บอกว่าอธิษฐานกับพระเจ้าแล้วลองดูว่าคุณจะเห็นสิ่งที่อัศจรรย์เกิดขึ้น จนวันหนึ่งทางราชการมาบอกว่า โอ้ ภูเขาด้านหลังของท่านเนี่ยพอดีมันเป็นสิ่งที่เราต้องการใช้ คือเขาก็ต้องการเอาอะไรครับเขาต้องการเอาดินของภูเขาเนี่ยไป แล้วไปถมที่จะทำถนนเส้นใหม่เกิดขึ้น ในที่สุดทางรัฐบาลเนี่ยก็มานะครับระเบิดภูเขาด้านหลัง นะครับภูเขานั้นก็ทำไมครับหายไป บางครั้งมันเป็นเรื่องที่ตอบยากครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดบางครั้งปัญหาไม่ได้อยู่ที่เหตุการณ์ แต่ปัญหานั้นอยู่ที่ตัวเรา เราต้องมองเราต้องรู้ว่าผู้ที่เคลื่อนภูเขาที่แท้จริงของเราไม่ใช่ตัวเราครับคือพระเจ้า มันเป็นจุดที่สำคัญที่อยากจะหนุนใจท่านทั้งหลายว่าทำไมพระเจ้าท้าทายบรรดาสาวกของพระองค์ว่า แม้มีความเชื่อน้อยแต่ความเชื่อน้อยของคนทุกคนมารวมกัน ความเชื่อนั้นจะยิ่งใหญ่ ถ้าเราคิดว่าเราอยากจะเคลื่อนภูเขาหนึ่งไปจริงอยู่แม้ว่ามันเกิดขึ้นจากจุดเล็กๆในชีวิตของเรา แต่พระเจ้าเป็นผู้ทรงกระทำสิ่งนี้เหล่านี้ต้องการความเชื่ออย่างมากที่มันรวมกัน เพื่อเอาชนะผ่านพ้นอุปสรรคไปให้ได้ บางครั้งเรามองที่ปัญหาเราไม่ได้มอง ที่พระเจ้าความเชื่อที่คุณมีอยู่ในพระเจ้าในพระเยซูเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ทำยิ่งใหญ่ นะครับแน่นอนพระองค์ไม่เคยดูถูกคนที่มีความเชื่อน้อย แต่ความเชื่อน้อยที่มีอยู่นั้นเองทำให้มันเติบโตขึ้น นะครับพระองค์เข้าใจความอ่อนแอแห่งธรรมชาติของมนุษย์ พระองค์ทรงตอบสนองความเชื่อเล็กน้อยที่เรามีในพระองค์เป็นผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่โดยการเคลื่อนอุปสรรคในชีวิตของเราแต่ละคนออกไป ดังนั้นในเช้าวันนี้ อุปสรรคที่ขวางทางเรา แต่เรายังดำรงอยู่ในความศรัทธาในพระบุตรของพระเจ้า ทุกครั้งที่เราเริ่มต้นวิงวอนต่อพระเจ้า พระองค์ไม่เคย ละทิ้งเราทั้งหลายเลย ขอให้เรามีความเชื่อในพระองค์แม้แต่ความเชื่อเพียงเล็กน้อย แต่ในความสามารถอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าพระเจ้าทรงเคลื่อนภูเขาใหญ่ในชีวิตของเราได้อย่างแน่นอน พี่น้องครับถ้าเกิดเรามีโอกาสนะครับมีพระคัมภีร์ ลองอ่านสดุดีบทที่121พี่น้องจะเห็นความสำคัญผมไม่ได้ใส่ไว้ในโน้ตนะครับ ที่นั่นเป็นคำที่ผมชอบมากคำหนึ่งที่เกิดขึ้นคือ เมื่อข้าพเจ้าเงยหน้าดูภูเขา เขาเห็นว่าความอุปถัมภ์ของพระเจ้ามาจากไหนของข้าพเจ้ามาจากไหนความอุปถัมภ์ของข้าพเจ้ามาจากพระเจ้า นั่นหมายถึงสดุดีที่กษัตริย์ดาวิดเขียน เห็นภูเขาไม่ได้เห็นปัญหา แต่เห็นภูเขาทุกครั้ง เห็นถึงความอุปถัมภ์ที่มาจากพระเจ้า เมื่อเราเห็นภูเขาของชีวิต อยากให้เราเห็นความอุปถัมภ์นั้นมาจากพระเจ้าดังนั้นครับท่านทั้งหลาย ภูเขาแห่งชีวิตอยากจะสรุป มันเป็นเรื่องท้าทายในชีวิตของเราทั้งหลาย วิวที่สวยที่สุดมันเป็นวิวที่ไปถึงยากที่สุด ภูเขานั้นมันอยู่ข้างหน้าเราเมื่อเราผลักดันมันเท่าไหร่เราผจญกับสิ่งเหล่านั้นมันเสริมความแข็งแกร่งในจิตวิญญาณของเรา มากกว่านั้นมันเป็นเรื่องความไว้วางใจที่คุณเชื่อในพระเจ้า ถ้าคุณคุกเข่าอธิษฐานต่อพระเจ้าด้วยความเชื่อในทุกวันพระเจ้าจะผลักภูเขานั้นออกไปปัญหาเหล่านั้นจะหายไป จำให้ดีนะครับทุกครั้งที่มีปัญหา เราต้อง push คือผลัก P U S H pray until something happen ผมเชื่อว่านั่นคือความสำคัญที่อยากจะหนุนใจท่านทั้งหลายในเช้าวันนี้ นะครับถ้าเกิดท่านมีอะไรนะครับในสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตขอท่านมีโอกาสได้คุกเข่าต่อพระเจ้า อธิษฐานต่อพระองค์ และอย่าดูที่ภูเขานั้นมากเกินไปแต่มองที่พระเจ้า ด้วยความไว้วางใจและท่านจะเห็นว่าภูเขาที่เป็นปัญหาในชีวิตของท่าน จะถูกเคลื่อนออกไปขอร่วมใจอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าพระบิดาขอบพระคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำของพระองค์เจ้า ที่บทบาทเป็นบทบาทที่สำคัญที่สอนชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย บ่อยครั้งที่ข้าพหลายมองถึงภูเขามองถึงปัญหามากกว่าที่จะมองที่พระองค์เจ้า ขอบคุณที่กษัตริย์ดาวิดเห็นภูเขา เขาเห็นถึงความอุปถัมภ์ที่เป็นมาจากพระองค์ เช่นเดียวกันในเช้าวันนี้ขอคำหนุนใจขอคำเตือนเหล่านี้ สอนข้าหลายด้วย อุปสรรคปัญหาต่างๆที่มีมากมายในทุกวันนี้ ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดเมตตา ที่จะให้สิ่งเหล่านี้ได้เคลื่อนออกไปจากชีวิต แต่ถ้าสิ่งเหล่านั้นเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า เพื่อให้ข้าพหลายเกิดความเข้มแข็งขึ้นก็ขอพระเจ้าประทานกำลังให้กับข้าพหลายที่จะดำเนินต่อไปขอการอวยพรที่มาจากพระองค์ถึงคุณหมอพยาบาลรวมถึงผู้บริหารรวมถึงคนที่ทำงานที่นี่ทุกส่วน ที่จะรับพระพรของพระเจ้าในการที่จะนำพาคนทั้งหลายได้เข้ามาเห็นและเชื่ออยู่ในพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระเจ้าเป็นความรักพระจากใน พระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวงเปรียบห่วงน้ำกระแสชน ฟอกล้างดวงกมล ปุถุชน พลาคี อาเมนพระเจ้าอวยพรครับ